สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับ กลับมาพบกับผมอีกเช่นเคย ถ้าเพื่อนๆเห็นคลิปนี้แล้วยังไงนะครับก็อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อที่จะไม่พลาดข่าวสารหรือเรื่องราวดีๆที่ผมจะมานำเสนออยู่เรื่อยๆนะครับ ข้อมูลที่ขึ้นอยู่ตรงนี้นะครับ เพื่อนๆจะเป็นหนึ่งในคนที่ยังไม่ได้กดติดตามช่องของผม ยังไงผมก็ฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับ วันนี้นะครับจะมาพูดถึงเรื่องว่าซ่อมหรือเปลี่ยนหากยางรถยนต์ชำรุดนะครับ ยางรถยนต์นะครับก็นับว่าเป็นสิ่งสำคัญอันดับต้นๆเลยนะในเรื่องของความปลอดภัยนะครับและยังถือว่าเป็นอะไหล่สิ้นเปลืองนะครับที่ต้องเปลี่ยนบ่อยอยู่เช่นกันนะดังนั้นนะครับคุณจึงควรตรวจสอบและดูแลมันให้ดีอยู่เสมอนะครับซึ่งบางครั้งบางคราวนะครับยางรถยนต์ของคุณนั้นก็อาจจะประสบเหตุไม่คาดคิดทำให้เกิดความเสียหายขึ้นได้นะและบางเหตุการณ์นะครับอาจเป็นเรื่องเล็กน้อยนะครับแต่บางเหตุการณ์นะครับก็อาจจะเป็นเรื่องใหญ่นะครับ ดังนั้นนะครับผมขอแยกให้เข้าใจว่าแบบไหนเราควรจะซ่อมหรือว่าแบบไหนเราควรเปลี่ยนก่อนนะเพื่อเป็นตัวเลือกให้ทางเพื่อนๆนะครับได้ตัดสินใจ
พักสิ่งที่น่าสนใจสักครู่ ถ้าอยากให้ระบบไฟในรถของเพื่อนๆนะครับ มีความเสถียรมากขึ้น รู้สึกได้ถึงเรื่องคอมแอร์ตัดน้อยลง อาการไฟกระชากลดลง เครื่องเดินเรียบ และรอบนิ่งขึ้น อย่าลืมสายกราวซิ่งของผมนะครับ จะทำให้ระบบไฟนั้นกลับมาสมบูรณ์อีกครั้งหนึ่ง สนใจยังไงนะครับผมเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์รายละเอียดไว้ด้วย ยังไงผมก็ฝากด้วยนะครับ
ยางรถยนต์ชำรุดนะครับที่สามารถซ่อมได้นะครับหากยางรถยนต์นะโดนตะปูตำหรือโดนสิ่งของมีคมต่างๆทิ่มแทงจนเป็นรูเป็นรอยเจาะโดยไม่มีการฉีกขาดใดๆนะครับ คุณสามารถนำยางไปปะตามร้านยางทั่วไปได้เลยนะใช้เวลาไม่นานนะครับแถมยังราคาถูกประมาณ100 กว่าบาทเท่านั้นเองนะครับแต่การปะที่ว่านะครับมันก็มีทางเลือกให้ใช้งานอีก2แบบนะ โดยมีรายละเอียดดังนี้ครับ แบบแรกเลยนะครับผมก็คือปะแทงใยไหมหรืออัดรูหนอนนะการปะประเภทนี้นะครับไม่จำเป็นต้องถอดยางออกมาจากล้อเลยควรใช้ในกรณีที่มีบาดแผลเล็กๆน้อยๆนะครับรูไม่ใหญ่มากนะซึ่งการทำนะครับก็คือการนำใยไหมนะครับมาอุดไปตรงรูที่มีการรั่วซึมนะครับจากนั้นนะครับก็ทดสอบรอยรั่วให้แน่ใจอีกครั้งหนึ่งชุดปะใยไหมนะครับผมเห็นมีขายตามร้านพวกมิสเตอร์ DIY หรือว่าตามช้อปปิ้งออนไลน์ต่างๆนะครับเพื่อนๆก็ลองสามารถซื้อมาติดรถไว้ได้นะเผื่อบางทีไปเจออุบัติเหตุที่ไม่คาดฝันเจอรูเล็กๆน้อยๆนะครับไม่เจอร้านปะยางการปะแบบนี้นะครับเพื่อนๆก็สามารถทำเองได้ไม่ยากนะครับผมเดี๋ยวยังไงนะครับถ้าเกิดคราวหน้าผมมีเวลายังไงเดี๋ยวผมอาจจะสอนวิธีการใช้ตัวปะยางแบบรูไหมอย่างนี้ให้เพื่อนๆได้ชมกันนะครับ 2ครับคือการปะแบบสตรีมร้อนนะก็คือสมควรใช้ในกรณีที่มีบาดแผลค่อนข้างจะใหญ่นะครับจนไม่สามารถแทงใยไหมอัดรูหนอนได้นะและวิธีนี้นะครับจำเป็นต้องถอดยางออกจากล้อนะครับเพราะต้องใช้แผ่นปะมาอุดรอยรั่วแล้วจึงใช้ความร้อนนะครับทำให้แผ่นปะนั้นนะละลายไปติดกับเนื้อยางเดิมนะครับเพื่ออุดรอยบริเวณที่รั่ว หลังจากนั้นนะครับจึงทำการทดสอบรอยรั่วอีกครั้งก่อนที่จะประกอบกลับเข้าที่เดิมนะครับผมยางรถยนต์นะครับที่ชำรุดที่ควรเปลี่ยนเลยไม่ว่าจะเป็นส่วนไหนก็ตามทั้งหน้ายางแก้มยางเป็นต้นนะครับหากเกิดรอยฉีกขาดขึ้นนะเพื่อนๆนะครับก็ควรที่จะจัดการเปลี่ยนยางเส้นใหม่ไปเลยนะครับมันไม่คุ้มแน่ๆนะครับถ้าเกิดนำไปซ่อมเพราะซ่อมยังไงมันก็เอาไม่อยู่แน่นอนนะครับแถมยังเสี่ยงอันตรายหากเกิดปัญหาขึ้นมานะเช่นยางระเบิดยางแตกเป็นต้นนะครับซึ่งปัจจุบันนะครับราคายางใหม่ก็ไม่ได้แพงมากอะไรขนาดนั้นนะสามารถเลือกเปลี่ยนเฉพาะเส้นที่มีปัญหาก็ได้แต่ถ้าขัดสนเรื่องงบประมาณจริงๆนะครับก็อาจจะลองหาเป็นพวกยางเปอร์เซ็นต์มาใช้ทดแทนไปก่อนก็แล้วกันเนาะ จริงๆแล้วนะครับ คุณจะเลือกปะยางแบบไหนก็ได้นะครับตามที่สบายใจได้เลยนะเพราะสุดท้ายนะครับทั้ง2วิธีนะครับการปะที่ว่า ก็สามารถใช้ได้ดีไม่แพ้กันนะเพียงแต่ถ้าเป็นรอยใหญ่ๆเนี่ยใช้แบบปะสตรีมมันจะดีกว่าเพราะมันครอบคลุมรอยแผลได้มากกว่านะครับ และการเปลี่ยนยางใหม่นะครับก็อย่าคิดว่าใช้เงินเยอะอะไรขนาดนั้นนะ เพราะถ้าเกิดหากอะไรไม่คาดฝันขึ้นมานะครับชีวิตของคุณนะมีค่ามากกว่าราคายางไม่กี่พันบาทแน่นอนเลยครับผม ก็เป็นอีกเรื่องนึงที่ผมนำมาฝากกันนะครับ
หวังว่าคลิปนี้นะครับคงมีประโยชน์กับเพื่อนๆไม่มากก็น้อยเหมือนเดิมครับถ้าชื่นชอบคลิปนี้ยังไงอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามที่สำคัญนะครับอย่าลืมกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับแล้วมาดูกันว่าครั้งหน้าผมจะมีอะไรมานำเสนอขอบคุณที่ติดตามชมกันครับสวัสดีครับ